อยู่
อยู่ เอาโทรศัพท์มา4 โล 8
เออ ใจเย็นดิแหมเอ้า ไอ้คันขาว ใจเย็นเย็นเย็น เด้งมังกร อยู่ไหม
อยู่
หนักอ่ะ เขาแหละมั้ง
ลอยมาแล้วไป เอาของมาตักลูก
ขาวอ่ะ
จี้ลูก
มาแล้ววะ
มาแล้ว
ไอ้ เอาไอ้
จี้ใหญ่เลยจี้ใหญ่
จี้ใหญ่แล้วไอ้สวิงไปไหนสวิงอ่ะ
เฮ้ยโฉมงามโฉมงาม
ฮะเดี๋ยว
ไอ้จี้
จี้ สวิงขอสวิงอ่ะ
เอาไต่มันสุดลูก
มานี่มานี่มานี่
ฮะ
โอ้ย วุ่นวาย ไหน
นั่นนะ
ดึงน้องมา ไป
โอ้ยตึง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  ของแท้ครับของแท้ หลังจากที่มันกัดมา5 ครั้งครับ
ของผม
นี่เลยครับ
ของผมนะแย่งผมนะ
เอ้า
ไม้นี่ไม้ผมนะ
สายมาหมดเลยสาย
ไม้ผมมาแย่งผมได้ไงวะนี่วะ
นี่ปลาอะไร
ข้างปานน่ะ นี่ข้างปานเห็นนะ
โอ้ครับวิ่งเกือบล้มตะคุบครับ
โอ้ยมาแย่งหน้าที่ของจับของใครของมันดิ โอ้ย
กินหมึกนะครับ
ปรับฟาวปรับฟาวแย่งผมนี่
โอ้หลังจากที่มันกินมา5 ครั้งนะครับ เพิ่งจะได้ครั้งแรกเลยครับ
ไม้เขาดิมาแย่งไม้เขาดิ โอ้ย
อยู่ใกล้ครับอยู่ใกล้
โอ้ยโดดไม่ทันดูดิ
เรียกกำลังเสริมครับอยู่ใกล้ครับ
ลอกกันน้อย คัน60เอ้ยลอก60คัน60เอาเข้าไป
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเปิดแสงช่วยหน่อย
ได้
โอ้ย
ลอกไม่ยอมออกให้ด้วย
ใช้ได้ครับใช้ได้ตัวนี้
ไม่รู้
เขาแหละมั้งเขาแหละ
อะไรอ่ะ
ฮะ
สร้อยเหรอ
ผมก็ไม่รู้ครับเหมือนกันนะนี่แหละ อ้าว
การมันอ่อนเอาขึ้นยาก
อันนี้ครับสเต็ป
จะได้ยกสายขึ้น คันนี้มันนิ่ม มันต้องยอมผมสิ ไม่ใช่ผมยอมมัน
เอาละครับ ผมอยากเล่นบ้างจัง
อยากเล่นไปเอาคันมา
ไม่มีรูแล้วครับ
ไอ้สร้อยเหมือนเดิมครับ
มาแล้วครับมานะครับ มาแล้วครับ
แล้วผม
พันกันเป็นเกลียวเลยครับ เดี๋ยวผม
คุณหญิงไม่ยอมช่วยเลยอ่ะ
ให้หนูช่วยทำไงอ่ะ
เอาเก็บคันสิครับอย่าเพิ่งเก็บ
ใจเย็นครับ
ตอนนี้
เดี๋ยวผมถอยเองได้คลิป โชะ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 หนึ่งสองอายเขาอายเขาโจ๊ะ เจ๊ครับคันครับ
เจ๊คัน
เจ๊คันครับ
เอาไปไหนอ่ะ อุ้ยแม่
เจ๊ไม่รู้เรื่องหรอก
เจ๊ต้องยกคันหลบครับ
เจ๊
สร้อยนกเขาเหมือนเดิมครับผม
เอาปลดเอ็นให้หน่อย
ได้แล้ว
โอ้ยปลายปากพอดีเลย
สองไม้ซ้อนเลยครับ
ไอ้นั่น
ชุลมุนขึ้นมายังนะขึ้นมายัง ขึ้นมายัง แล้วอ้าวจี
ปากปลายปาก ปลายปากหรือเปล่าเนี่ย ปลายปาก
เอาสวิงครับสวิงสวิง
ปลายปากหรือเปล่า ทะลุทะลุ ทะลุ
ไหนนะโอ้สายสวย ไหนดูหน้าหน่อยครับ หูตาสว่าง
ตาสว่างแล้วกินแป๊บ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 เนี่ย
นะครับมานี่ขึ้นมาหนึ่งเหลืออีกไม้หนึ่งครับ เฮ้ยตัวนี้กดดีเว้ย
เอา
จะได้จะได้
กินแล้ว ทะลุ กินเบาๆเองอ่ะ
ลงมา อย่า
เดี๋ยวเอาตะขอก่อนอะไรวะ
สวยเว้ย
หนักอะ
ไม่เท่าไหร่ นี่ไง
มาแล้วโอ้ยไซส์สวย
เฮ้ยไอ้ปานไอ้ปาน
ไอ้จี้ตัวใหญ่ อึ๊บไอ้น้าเอาขอสวิงหน่อยครับขอสวิงหน่อย
เร็ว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 
จะได้ขังเป็นมัน สวิงอยู่นู้นน่ะ
ดูหน้าข้างหน้าแล้ว
อยู่หน้าเลยเอามามามา
เร็วเร็วเร็วเกี่ยวกับคันนี้ด้วยเนี่ยเรื่องของเรื่อง เกี่ยวกับตัวเนี้ย
แล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาน้ำตักเลย
เราจะมาทางไหนนี่
เอาเข้ามาเอาเข้ามา
กบลงไป
ชบย้อน ย้อน รวมด้วยช่วยกันขึ้นมาแล้วจ้าโอ้ไซส์ใหญ่กว่าเมื่อกี้นี่ปะ
เกี่ยวกับคันนี้ลูกยิงหลังเลย
เดี๋ยว ช่างมันเถอะ ขอดูหน้าหน่อยครับ จะได้ สวัสดี มายังสวิงอะ ขึ้นมายัง
อยากให้เล่นอยากให้เล่นมา ไม่ กำลังกัดกด
รอมันรอจังหวะ แหม คอยตั้งนาน
หน้ามันสั้นแค่ไหน
ไม่เป็นไรเอื้อมเอา
ทันแล้วเนี่ย
ไอ้เบนนี่หว่า
โอ้ยลูกกา
ไอ้เบน
ลูกกาน้อย
ตะขอ เบนไอ้เบนระวังหางตวัดเด้อหน้าเด้อ
ครับ
ชวบระวังหาง
โอ้ยไม้ถึง
หางหลบหางนะ เบนน้อย